สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม มามื้อนี้มาสิมาซุปหน่อไม้สู่กินครับผม กับโจอุดรครับ แซ่บๆ มาพี่น้อง ขั้นตอนแรกครับผม นี่เลยครับ งาขั่วเนาะ ขั่วมาแล้ว เดี๋ยวสิโขลกใส่เลยครับ เดี๋ยวโขลกใส่เลยเนาะ ใส่เบิดเลยครับ ใส่หลายมันยังหอม เดี๋ยวโขลกงาไปก่อน นี่ครับ ประมาณนี้ ใกล้แหลกแล้ว อีกหน่อยนึง จั่งบ่เสียงดัง กับโขลกอีกหน่อยนึง เบิ่งลีลาการโขลกโลด โอ้ หอมหอม มาครับ หอมหอมเลย เรียบร้อยแล้ว วางไว้ก่อน วางสาบก่อน บัดทีนี้ ที่เด็ดอยู่นี่ครับ หน่อไม้ หน่อไม้ที่เฮาอูใส่ยานางไว้แล้วนะ เฮาอูใส่ยานางไว้แล้ว ใส่ลงไปครับบัดนี้ ใส่หลายๆ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย เทจวกลงไปเลย ทั้งน้ำทั้งหยังมันละ อูไว้แล้ว อูไว้เรียบร้อย ใส่น้ำยานางไว้ครับ ฮ้อนๆ อยู่เด้นี่ ฮ้อนๆ อยู่เด้ ใส่พริกป่น ผู้ใดมักเผ็ดใส่เผ็ดหลายๆ ใส่ไปเลย โจอุดรมักเผ็ด พริกป่นใส่ไปครับ ต่อไปขาดบ่ได้ ผงนัว ผงนัวใส่ไป ใส่เบิดเลย จานอูเมื่อกี้ก็ใส่ไปแล้วล่ะ ใส่มาอีกรอบนึง ซั่ว เอามานี่ ซั่ว ซั่วใส่กัน มา เอ้ย จัดไปครับ จัดไป ซิมเบิ่งมานี่ ซิมเบิ่ง มาบ้านซิมเบิ่ง มาบ้านซิมเบิ่ง แซ่บบ่ ขอท้ายแล้ว สิตักใส่เด้ ตักใส่ มาพี่น้องมา จวดๆ นำกันพุ้นน่ะ เอ้ย เบิ่งเนี่ย จวดๆ เลย มา มา ใส่ถาดตะบัดนี้ ใส่ถาดกินนำกันมาครับ เอ้ย โอ้ ผักกับแกล้มบักหลายหนึ่ง เทแล้วเนาะ ยังไง ปุ๊บ เรียบร้อยครับ ซุปหน่อไม้ มา กินข้าวนำกันครับ ข้าวเช้า ข้าวแลง ข้าวเที่ยง อยู่นำกันไปเลย มา เช้าๆ พอดี จวดๆ พี่น้อง จวดๆ มาครับ วันนี้ได้เวลาจวดพี่น้อง มาใส่นำกันครับ คือเก่าล่ะ มา ตำได้แล้ว มาจวดๆ ครับผม ข้าวเหนียวคือเก่า เอ้ย นึ่งข้าวใหม่ๆ หอได้แซ่บๆ มา นึ่งข้าวใหม่ๆ นึ่งข้าวใหม่ๆ โอ้ย อยากคุยอยากคำมานะ คันแม่นอยู่บ้านเฮากันแม่นนั่น กำลังเกี่ยวข้าวนะ กำลังแซ่บ นี่แหละครับ อยู่ชลบุรีบ่อวินกันนี่นะ มากินอยู่ข้างหอนี่แหละ อยู่ในป่ากันล่ะ มาครับ คำหนึ่งจวดๆ ผักกับแกล้ม เอาฮะ แกงกับเนื้อแกง
หมูสับใหม่
ชิ้นแห้ง ตากไว้วันแดดนึงพอดี เอาไปหนึ่งคำ
อร่อยไหม
อร่อย คุยแก้วบองครับแบบ แก้วบองครับเนื้อ เข้ากันดีดี แก้วบอง แก้วบองยายแข ตำมาได้บ้าน ปุกละ50 บาท แซ่บๆเลย มีแจ่วบอง ต้องมีบักเขือ จัดไป ของเฮา <laughs> แซ่บเหมือนกัน ด่วนๆสิออกมากินข้าวข้างนอกเทื่อนึง ห่างหายไปโดน กลับมาใหม่ หลังจากไปลดหุ่นมา กลับมากินคือเก่าแล้ว <laughs> จักสิจ่อยทันปีใหม่บ่ เป้าหมายว่าจะเอาจัก 65 โล ตอนนี้ 76 แซ่บคือเก่าน่ะ
เขากินข้าวกับอันนี้ อร่อย
มา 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 ชิ้นหลอด แซ่บปะ แซ่บเนาะ กินข้าวเช้าเพื่อน จักโมงเหรอเพื่อน ประมาณ 8 9 โมง 9 โมงครึ่ง หัวแต่เฮ็ดเวียกแล้ว ซักผ้าซักแพร เมี้ยนห้องเมี้ยนซาน แล้วก็ลงมาเฮ็ดแนวกินกิน ตามวิถีผู้บ่าวโรงงาน <laughs> ผู้บ่าวลูกสอง มาพี่น้องมา สุดยอดเหมือนกันครับ เจริญอาหารไปนำกัน ซุปหน่อไม้ คันบ่เมือบ้านนี่บ่ได้กินนะ อีหลี ซุปหน่อไม้ ผู้เฒ่าเพิ่นสิหาตัว คันไปแต่ชลบุรีก็สิเป็นของทะเลเนาะ ขามา มาแต่บ้านเฮาก็สิเป็น บ่ว่าสิเป็นข้าว บ่ว่าสิเป็นหน่อไม้ บ่ว่าสิเป็นหลายๆอย่างนะครับ ของฝากตามฤดูกาล ตามที่เฮากลับบ้านเนาะ ช่วงเมษานี่มันหยังเนอะ ส่วนมาก แต่แจ่วบองนี่ขาดบ่ได้ ต้องติดไม้ติดมือมาตลอดเวลาเมือบ้านครับผม กลายเป็นวิถีไปแล้ว วิถีชีวิตไปแล้ว เฮาเมือบ้านเมือซอง ไปได้ชลบุรีก็เอาแนวไปต้อนครับ ผู้เฒ่าผู้โถอยู่บ้าน ลูกหลานสิขึ้นมาก็หาแนวมาต้อนกัน คือกันล่ะครับ อยากได้ผักได้หญ้าเพิ่นก็หาให้ครับผม ได้พริกน้ำปลาน้ำปูมา แจ่วบองแหน่ ปลาแดกแหน่ครับ มาฝากมาต้อนลูกหลานครับผม เว้าไปนำกินไปนำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มา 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 คุยคำยังไง มันตำบักหุ่งนี่ ซุปหน่อไม้ ผมก็บอก หมกแตง คุยกับแจ่วบอง แจ่วบองครับ มีเผ็ดด้วยนี่ โอเค แซ่บๆ
นี่
อื้อหือ เข้าท่า เข้าท่า ซี้นหลอดอีกแล้ว น่ามัก มันซี้นหลอด กินนำใดก็บ่เบื่อเทื่อ กินใดก็บ่เบื่อ ผมชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ครับผม โจอุดร ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่พี่น้องรับชมนะครับเนาะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โจอุดรสิมีหยังมาให้พี่น้องเบิ่งคลิปหน้า รอชมนะครับเด้อ คลิปนี้บ๊ายบายครับ ไปเจอกันใหม่ครับทุกคน โชคดีมีชัยครับพี่น้อง ไปเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม